สวัสดีครับมาพบกับ BTC ในเช้าวันนี้นะครับนะก็ week ก็ปิดเป็นย่อตัวนะครับนะก็เป็นแดงนะครับ ก็ยังอยู่ในโซน sideway ข้างบนนี้นะก็ในส่วนของ week นะครับเนาะก็ถ้าหากมันหลุดแนวนี้มาประมาณ สองพันสี่ร้อย ก็อาจจะพิจารณา short ตามนะอ่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรอบก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับเนาะอ่า ส่วนตอนนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าอันนี้ตรงนี้ที่ว่าสัญญาณกลับตัวผมบอกไว้วันนั้นนะก็ได้ย่อตัวลงนะครับนะแต่ volume sell ก็ยังไม่ค่อยมีแรงขายมากเท่าไหร่นะครับนะอ่าก็จะค่อยๆไหลลงแล้วก็หรืออาจจะ sideway ในกรอบนี้ไปก่อนนะเป็น broadening wedge อย่างนี้นะครับนะอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของ BTC นะตอนนี้ก็ตัดลงแล้วแนวโน้มย่อตัวลงค่อนข้างสูงนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู DXY สักนิดหนึ่งอ่ะก่อนดูดู DXY นะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับนะก็ใครที่สนใจในการอ่า Bitget นะครับนะก็สามารถลิงก์หน้าโปรไฟล์นะได้รับส่วนลดเทรดฟิวเจอร์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตลอดชีพนะครับผ่าน Sniper Shot crypto นะอ่ายังไงก็ฝากไปด้วยแล้วก็จะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี กลุ่ม หก วี ไอ พี นะครับนะมีอัปเดตวิเคราะห์ BTC ทุกวัน แล้วก็อ่าจะมีกิจกรรมจากทางแอปเข้ามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเนาะถ้าเกิดมีกิจกรรมนะอ่ะ ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมนะครับนะสำหรับผู้ที่ผ่าน Sniper Shot crypto นะครับจะได้รับสิทธิ์ตามนี้นะครับนะ แอบก็คือยืนยันตัวตนนะครับได้รับไปเลยนะครับห้า ยู เอส นะครับนะแล้วก็เมื่อฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อยแล้วก็เทรดจะได้รับโบนัสเพิ่มอีกสูงถึง หนึ่งร้อย นะครับนะหนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที นะครับนะแล้วก็หากใช้ Copy Trade หนึ่งครั้งจะได้ ลุ้นเล่น spin นะครับวงล้อนะครับนะเพื่อลุ้นรับรางวัลอีกหนึ่งเด้งนะครับนะก็ยังไงก็ฝากพิจารณากันด้วยใครที่สนใจนะครับ ไม่อยากให้พลาดเลยเพราะว่ามีแต่ประโยชน์ต่อนักเทรดเดอร์ทุกท่านด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู DXY ต่อนะครับ ก็ในส่วนของ DXY นะครับนะก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ขึ้นมาทดสอบเส้น เอ็ม เอ สองร้อยละ ใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เหมือนกำลังพยายามอยากยืนเหนือ เอ็ม เอ สองร้อย ให้ได้นะครับนะถ้ายืนเหนือได้แล้วไม่หลุดลงมานะ โอกาสที่จะขึ้นไปนะมีสูงมากๆนะครับนะ ขึ้นมาทดสอบต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งร้อยหก นะครับนะ ส่วน หนึ่ง ชั่วโมงตอนนี้มันก็เกิด โซน over ละนะ overbought ละแต่ว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อยู่ เนื่องจาก time frame สี่ชั่วโมงของเรามันยังยืนเหนือได้ แล้วก็บวกกับ day เนี่ย เอ๊ะมันยังวิ่งไม่สุดนะครับนะเหมือนมันยังไม่สุดนะ เหมือนขึ้นได้อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็มีสองรอบนะครับนะอ่าต้องมาดูว่า day จะย่อตัวเมื่อไหร่นะครับนะ ถ้า day ขึ้นมาโดน ค่า ห้าสิบ เราไม่สามารถยืนเหนือได้ก็โอกาสที่จะลงต่อค่อนข้างสูงนะครับนะ ก็จะกลายเป็นตี trend line ใน channel นี้แทนนะครับนะ อ่า channel กรอบข้างบนนะ ตอนนี้ยังถือว่ายังยืนได้ในส่วนของ day นะครับนะ แต่ถ้ามองในตรงนี้ก็คือเบรกแล้วนะครับนะในส่วนของ day break ออกมาแล้วนะ อ่าเบรกออกมาจากแนวเส้นกดตรงนี้แล้วนะ เส้นกดใหญ่แล้วนะครับนะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับนะอ่าตอนนี้เดี๋ยวมันต้องทำการ retest สักนิดนึงนะ ขึ้นมา test ตรงนี้ถ้ายืนเหนือ หนึ่งศูนย์สาม แถวแถวหนึ่งศูนย์สามจุดหนึ่งเนี่ยได้นะครับนะ มีโอกาสขึ้นมาทดสอบเส้น เอ็ม เอ สองร้อย นะครับอ่าถ้าคือจังหวะที่มันขึ้นทดสอบก็อาจจะทำให้ BTC ของเราได้ย่อตัวลงนะครับนะอ่า ตอนนี้ก็ถือว่ายังแข็งอยู่ในส่วน BTC เพราะว่ายังอยู่ในกรอบ sideway นะครับนะอ่าก็ถ้าใครจะเทรดรอหลุดดีกว่าสองสองสี่ร้อยอาจจะพิจารณา follow ตามก็ได้นะอ่า หรือถ้าคือจุดกึ่งกลางอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน หรือมันขึ้นไป retest อ่ะตอนนี้ก็ถือว่า retest แล้วนะฮะ อ่าแล้วก็บวกกับเส้น อี เอ ตัดแล้ว แล้วก็ อืม อาร์ เอส ไอ อยู่ต่ำกว่าค่า ห้าสิบ นะครับนะ ก็อาจจะเป็นจุด short ได้เหมือนกันนะครับนะ อ่าถ้ามันยืนเหนือเนี่ยสองหมื่นสามพันสามร้อยไม่ได้นะครับนะ อ่า ถ้า test สองหมื่นสามพันมาจากพิจารณาไม้หนึ่งก่อนแล้วก็สองหมื่นสามพันสามร้อยอาจจะไม้ที่สองแล้วก็ หาก หากไม่ทะลุ เราก็จะได้ขา short นะครับนะขา short ยาวๆหน่อย นะถ้าหลุดสองสองแปดร้อยก็จะมาสองสองสี่ร้อยก็ได้หลาย หลายจุดเลยนะครับนะก็ประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยนะครับนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ